คุณจะได้พบกับ
สายอาร์ตที่ SPU ชีวิตของเด็กสายอาร์ตศรีปทุมจะพิเศษขึ้นในอีก 3 2
ฮัลโหล
น่ะ ยังไม่ทันขาดคำเลย
เอออยู่มอแล้วเนี่ย วิชารูปทรงวันนี้เหรอยังไม่ได้ทำเลยอ่ะเอองั้นเดี๋ยวเจอกันที่ห้องแล้วกันขอทำการบ้านก่อนนะ โอเค โอ้ย
ท่านแน่พบคนลืมทำการบ้านครับอาจารย์
เบาๆดิ ขอแค่2 ชั่วโมงเดี๋ยวจัดให้เลย
อ้าว พูดแล้วนะ 3 2 1 เริ่มได้ เอาเริ่มยังไงดีเรา
ก็มาดิครับตามมาเลย
แหมสายอาร์ตสมัยนี้ไม่กลัวแดดเมืองไทยกันเลยนะฮะ มันจะสโลว์ทำไมวะ เขารอแหละครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างล่ะ ถ่ายครบหรือยัง
พอแล้วครับกลับกันเถอะ
โอเค กลับไปนะ โอเค
เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยรอด้วยดิ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เฮ้ย รอด้วย
แม้จะหล่อขนาดไหน ตอนวิ่งก็หืดขึ้นคอทุกคนเลยนะฮะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวไปส่งงานก่อน
เดี๋ยวก่อน จะไปแล้วเหรอ
เออ <laughs> ลืมเลย
อย่าบอกนะว่า
ว่า
จะขายของแล้วเหรอครับ
นิมนาก็สะดวกตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนชอบลุยแบบผมซะขนาดเนี้ย
ช้าไปนิดเดียว มันขายไปแล้วเว้ย
<laughs> เอาเหรองั้นต่อเลยแล้วกันที่สำคัญเนี่ยรถไฟฟ้าจอดหน้ามอด้วยนะทุกคน
เอาขายหมดขนาดนี้ผมก็ตกงานสิครับเนี่ย